ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านวันนี้คิดดีทำดีชาแนลขอนำเสนอเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อท่องเลยคืนนี้สวดสั้นๆเรียกทรัพย์มาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองปลดนี้ได้เร็วโชคลาบเงินทองไหลามาเทมา ไม่ขัดสนเหลือกินเหลือใช้ท่านผู้ฟังครับไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบใดคาถานี้ยังได้รับการแนะนำต่อๆกันได้รำลือในอนุภาพปฏิหารที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ไม่ว่าจะสวด9จบ30จบหรือร้อยแปจบก็ตามหากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธีซึ่งได้หลายคนที่นำไปปฏิบัติก็ลวนแลแ้วจะพบเจอกับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิน้น ฉันมีโชคลาบไหลามาเทมาสวดและบดนี่ได้เร็วอุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านได้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและหากนำไปสวดภาวนาจนเป็นสมาธิระดับชานแล้วก็ยิ่งบังเกิดผลเร็วและมากมายถ้ามีคูณเลยทีเดียวครับดังเช่นประสบการณ์ตรงของผู้สวดพระคาถานี้เป็นประจำที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน โดยหญิงผู้นี้เธอเดินเล่าไว้ดังนี้ครับสวัสดีค่ะดิฉันเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นโดยออกแบบและให้โรงงานตัดเย็บให้ตอนแรกที่สวดพระคาถาเงินล้านดิฉันไม่คิดอะไรเลยก็คิดแค่ว่าจะลองสวดดูไม่น่าจะเสียหายสวดเพื่อเจริญสติสวดไม่ได้ก็เปิด YouTube ฟังแล้วก็สวดตามสวดทุกวันมากบางน้อยบ้าง วันไหนไม่ได้สวดก็เปิดฟังจนทุกวันนี้สวดได้ด้วยตนเองหลังจากสวดมาหนึ่งเดือนก็ปรากฏว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบที่ดิฉันไม่รู้ตัวเช่นมีลูกค้ามาชอบเสื้อผ้าที่เราออกแบบเสื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ําและแนะนําลูกค้าคนอื่นๆมาที่ร้านทําให้มีลูกค้าเข้าร้านตลอดมีไรายได้เพิ่มขึ้นทุกวันและล่าสุดนี้ คือตื่นเช้ามาก็รับเงินวันละสองพันบาทตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลยโดยไม่ได้ทำการงานอะไรคือลูกค้าจะโทรมาจองเสื้อผ้าไวาแล้วมารับตอนเปิดร้านจากที่เมื่อก่อนต้องเหนื่อยยากลำบากกว่าจะขายของได้แต่ละชิ้นจะทำอะไรก็ขอวงเงินกู้ไอเดียการออกแบบเสื้อผ้าจากที่ไม่เคยมีจากที่เคยออกแบบแล้วไม่สวยกลับมีไอเดียในหัว ค่อยๆลอยมาเรื่อยๆมาเองมาเรื่อยๆแบบถูกใจลูกค้าเสื้อผ้าก็ขายดีมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากจนผลิตแทบไม่ทันแถมเนื่อนหน้าจะได้เปอร์เซ็น์จากการเป็นนายหน้าขายที่ดินที่ไม่เคยคิดว่าจะขายได้แต่แนะนำเพื่อนเข้ามาดูที่ดินข้างๆที่เจ้าของเสนอขายกลับถูกใจและตกลงซื้อขายทันทีเปรียบเหมือนชีวิตพบเจอทางสว่าง พบเจอแต่สิ่งดีๆแบบไม่คาดคิดมาก่อนส่วนเรื่องเงินงอกดิฉันการันตีว่างอกจริงค่ะแต่เขาห้ามอวดหลังจากที่ดิฉันสวดแล้วชีวิตก็ดีขึ้นดิฉันได้แนะนำเพื่อนให้ไปลองทำดูก็มีคนออเดอร์สินค้าของเพื่อนเจอะขึ้นเช่นกันโดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นผลของการสวดพระคาถาเงินล้านทำให้อยากได้อะไรก็ได้มาโดยง่ายและบุคคลที่ยืนยัน ว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรๆกับเราแน่นอนตอนนี้ก็กลับไม่ให้การสนับสนุนแล้วและคอยฟังไอเดียของเราว่าพัฒนาต่อไปได้ยังไงเสนอทุนในการขยายร้านแถมมีลาบลอยถูกหวยบ่อยๆจากที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะสวดและฟังไปเพื่อพุทธานุสติแต่ตอนนี้คือได้ผลเกินคาดคะ่ะทุกอย่างดีขึ้นมากจากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเ,เพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ชักหน้าไม่ถึงหลังนี่สินรุงรังดิฉันก็ขอแนะนำนะคะให้ลองสวดดูกันที่สำคัญเราอย่าลืมรักษาสินห้าให้ครบมายุยงยินดีเมื่อบุคคลอื่นผิดศีลครับและอีกหนึ่งเรื่องราวของชายผู้หนึ่งได้เล่าว,ว่าโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ผมจะเป็นคนที่ใช้เงินเติบมากซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าหาก่เพื่อนชนไปเที่ยวกินเหล้าผมก็มักจะเป็นเจ้ามือทุกงวดอีกอย่างก็คือผมบ้าหวยมากครับเล่นหวยงวดละเป็นหมื่นแต่หลังจากที่ท่องคาถาเงินล้านและมาปฏิบัติกรรมฐานผมก็เลิกเด็ดขาดเลยครับเรื่องพวกนี้มันไม่มีในสมองเวไม่มีในความคิดเลยไม่มีความอยากเลยแถมเหมือนตัวเองจะทำอะไรก็ละเอียดละออขึ้นขยันขึ้น ทำงานมีขั้นมีตอนและเป็นระเบียบขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันครับช่วงน้ำท่วมปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจแย่ของก็ขายไม่ได้เนื่องจากคนซื้อไม่มีผมเอาเงินเก่ามาผ่านจนหมดแถมยังเป็นหนี้อีกบานเบิร์ไอ้ผมมันก็เข้าตาจนแล้วนี่ครับตอนนี้ติดหนี้อยู่เป็นหลายแสนทุกหนักหาที่ระบายไปกินเหล้าไปเที่ยว แต่จะด้วยความโชคดีของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไปเจอเว็บธรรมะที่มีธรรมะของหลวงพ่อผมเลยโหลด MP3 ของหลวงพ่อมาฟังฟังไปฟังมาก็ไปสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งวัาถ้หากใครภาวนาคาถาเงินล้านจนเป็นฌานท่านบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ขัดสนจะเหลือกินเหลือใช้ก็ลองมันทุกวิธีทางแล้วผมก็เลยตัดสินใจ ท่องก่อนนอนทุกวันครับวันละเก้าจบไม่ขาดเลยสักวันทั้งเช้าและเย็นแม้วันไหนจะเหนื่อยแสนเหนื่อยเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเพราะอยากพิสูจน์คำพูดของหลวงพ่อว่าจริงแท้แค่ไหนพ่อสวดได้สักระยะผมก็ทั้งสวดทั้งนั่งภาวนาเดินภาวนาทำต่อเนื่องไปเกือบสองเดือนแต่ช่วงที่ทำกรรมฐานนี้เองจิตไม่มีความอยากไปเที่ยวไม่อยากกินเหล้า แต่ก็ยังขายของส่งของให้กับลูกค้าปกติก่อนหน้านั้นลูกค้าจะน้อยมากแปลกมากครับผมภาวนาไปสักสิห้าวันก็เห็นเริ่มมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะจนผมทําไม่ทันต้องรับลูกน้องเพิ่มเพียงเดือนกว่าๆท่าน,นั้นเองผมปลดหนี้เก่าที่ค้างไม่เกือบหมดน่าอัศจรรย์ใจมากครับแต่มีเรื่องอัศจรรย์กว่านั้นก็โดยปกติแล้วช่วงหลังๆ ผมจะละเอียดละออกกับเรื่องเงินปิดพิเศษฉะนั้นหลังขายของเสร็จผมจะนับเงินก่อนจะเข้าเสียบทุกครั้งซึ่งผมจะนับแบบละเอียดจริงๆคือนับสองรอบหลังจากนั้นก็จะนับก่อนจะเอาเข้าธนาคารอีกรอบหรือก่อนจะไปใช้อย่างอื่นอีกรอบมีวันหนึ่งครับเดี๋ยวผมนับเงินเสศจผมก็จะแยกแเบียงพันแบ่งห้าร้อยไว้ต่างหากและแบ่งย่อยๆต่างๆ ผมก็จะนับเป็นปึกๆป,กปึกแล้วร้อยจากนั้นก็ไปอาบน้ําสวดมนต์ทำสมาธิและนอนทําสมาธิจนหลับไปตอนเช้าผมก็มาเปิดเซฟเพื่อจะนับเงินก็จะนําเงินไปเข้าธนาคารหรือเอาไปใช้ใจ่ายค่าลูกน้องอะไรสักอย่างพอนับเงินปึกแรกก็แปลกใจเอ๊ะทำไมแบงค์พันมันเกินมาปึกละ่ะไปสองใบคิดในใจ ผมก็เลยนับใหม่อีกสองรอบเป็นไปได้ไงยอดมันเกินมาตั้งเจ็ดพันเกินมาปึกละสองใบาบางปึกละใบาบางก็เรานับสองรอบก่อนนอนแถมจดยอดทำบัญชีไว้แล้วเงินมันออกดอกได้หรือไงนี่ก็อัศจรรย์แท้จะบอกว่าเรานับผิดก็ไม่น่าจะใช่เพราะถ้าผิดทำไมมันผิดเยอะจริงผมแปลกใจอัศจรรย์ยิ่งหนักแถมงงเป็นไก่ตาแตก จ,จู่ๆเงินก็โผล่มาได้ตึกเจ็ดพันทำให้ผมหวนกลับไปทบทวนคำพูดของหลวงพ่อที่เคยบอกมันเป็นจริงทุกประการดังที่ท่านบอกตลอดช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ผมทําทานรักษาศีลและทําสมาธิธภาวนาก็เกือบสองเดือนชีวิตผมดีขึ้นทันตาเพราะธารรมะหลวงพ่อจริงๆผมเลิอกอบายมุกทุกอย่างผู้คนรอบข้างมองผมดีขึ้น ผมโปรดนี้ได้แถมยังเหลือกินเหลือใช้ตามอัตภาพก็ด้วยอนุภาพของพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์หลวงพ่อฤาษีท่านผู้ฟังครับค่าถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงได้สนให้ลูกศิษย์สวดเพื่อความพล่องตัวทางการเงินซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ปฐมตั้งแต่ปีพศ2517 โดยได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วนจนกระทั่งผ่านไปสปีจึงครบบทแต่ในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะจนกระทั่งในวันที่3 1พันวาคม2527สมเด็จองค์ประโถมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคถานี้เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องประชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ในปี2532จึงได้เผยแพร่แจกจ่ายต่อๆกันและประสบกับผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ของพระคาถาเงินล้านมาจนถึงปัจจุบันโดยบทสวดพระคาถาเงินล้านว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตฉามินาสังโมพรหม,มาจารมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหม,มาจารมหาเทวาอภิลาภพะาพวันตุเมมหาปุญโจมหาลาโภ พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมาอาอุนะโม,มพุทธายะเวร,ระทะโยเวร,ระโคนายังเวร,ระหิงสาเวร,ระทาสีเวร,ระทาสาเวร,ระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติดฉามิเพงเพง พาพาหาหาหรือรือครับสำหรับเคตวิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลทวีคูณนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่าสิ่งที่ต้องคำหนึ่งและปฏิบัติตนให้ได้ก็คือ 1. ควรมีความเพียรและสัจจากโดยสวดเป็นประจำทุกวันตามจำนวนจบที่ตั้งใจไวเช่นตั้งใจจะสวดจางน้อย3มจบ เราก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อยสมจบทุกวันหรือจะต้องไม่น้อยกว่านั้นดังที่ตั้งใจก่อนหน้าแต่เราก็สามารถสวดมากกว่า3มจบได้ในวันที่เรามีกําลังจะพอสวดได้เมื่อเรามีสัจจาก็กย่อมส่งผลในเรื่องบารมีสั่งสมเพิ่มพูนทำให้สำเร็จผลเร็วยิ่งขึ้นยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลมากครับ 2. ควรสวดควรบคู่ไปกับ การทำบุญทำทานวิธีนี้จะขอแนะนำไม่ง่ายก็คือการใส่บาตรทุกวันครับซึ่งก่อนใส่บาตรก็ให้ว่าพระคถาเงินล้านก่อนแล้วจึงนำอาหารนั้นไปตากบาตรมันทําเป็นประจำจะช่วยโชคลาบบังเกิดไวขึ้นครับ 3. หากไม่สะดวกตักบาตรเราก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ครับไม่ได้จำนวนพอสมควรหรือมีโอกาสเหมาะ ก็นำไปทำบุญเป็นค่าพัตหารพระพิกูุส์ฆ์ครับ 4. เมื่อได้ผลแล้วก็ไม่ควรนำไปโอ้อวดผู้อื่นจะทําให้โชคลาภหดตัวหรือขาดช่วงไปได้ 5. ควรสวดด้วยจิตที่ศรัทธาสงบสบายเป็นสมาธิบปสวดจึงจะมีอนุภาพไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อนอยากจะเห็นผลไวๆเพราะยิ่งใจฟุง้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้าครับและ 6. คนรักษาศินห้าโดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักขโมยไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ดะนำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังสุดท้ายนี้ ขอบนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดสง่งผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ